สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข้อยได้เมนูนึ่งปลาส้มค่ะ ปลาส้มได้มาแต่ตลาดมื้อเช้านี้สดๆใหม่ๆเลยค่ะ แล้วแล้วก็มาเฮ็ดผักเตรียมผักไว้ท่านึ่งกับปลาส้มเลยค่ะ มื้อนี้ก็ได้ ก็ได้ผักกาดขาว ได้บักบวบกะหล่ำค่ะ แล้วก็ดอกแค แล้วก็ดอกสลิดเนาะค่ะ ดอกแคข้อยก็สิเอาเกสรทางในออกเนาะค่ะ เวลาไปนึ่งมันจั่งบ่มีรสชาติขมค่ะ ข้อยรู้สึกว่าถ้าเราบ่เอาเกสรทางในมันออกมันสิขมเนาะค่ะ แล้วแล้วก็เอาบักบวบมาขูดเอากาบมันออกค่ะ เอาขูดเอาพวกอันที่ว่ามันสากๆแข็งๆค่ะ เอาออกเบิดเลยค่ะ ขูดจนเกลี้ยงเลยค่ะ เรียบร้อยก็เอาไปล้างน้ำเนาะค่ะ พอแต่ล้างบักบวบเรียบร้อยแล้วข้อยก็เอาดอกแคลงไปล้างค่ะ แล้วก็เอาดอกสลิดลงไปล้าง ดอกอันนี้บ้านข้อยเอิ้นดอกผักม่วนเนาะค่ะ จักแม่นอันเดียวกันหรือบ่นะคะ เพราะว่าข้อยเคยไปเก็บกับอีแม่อยู่ป่าค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ข้อยเห็นมันงามคือกันเนาะค่ะ แล้วแล้วก็เอาบักบวบมาหั่นเลยค่ะ พอแต่หั่นเรียบร้อยแล้วก็เอาขึ้นซึ่งเอาไปค้างค่ะ มื้อนี้บักบวบเอาไปนึ่งก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นผักที่สุกยากค่ะ ข้อยก็เลยเอาบักบวบนึ่งก่อนค่ะ พอแต่นึ่งบักบวบได้ไปประมาณจักสิบนาทีค่ะ เฮาก็มันมาเบิ่งเนาะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ พอดีเลยค่ะ เอาเปื่อยกว่านี้มันสิบ่แซ่บเนาะค่ะ ผักชุดแรกนึ่งสุกเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ตักออกใส่ถาดไว้ค่ะ แล้วก็เอาผักชุดสองไปนึ่งต่อเลยค่ะ ก็สิมีผักกาดขาวค่ะ ดอกแคแล้วก็ดอกสลิดเนาะค่ะ พอแต่นึ่งผักกาดขาวเรียบร้อยแล้ว ผักดอกแคเรียบร้อยแล้ว ผักสลิดเรียบร้อยแล้ว ก็เอาปลาลงต่อเลยค่ะ ปลาก็นึ่งบ่โดนเนาะค่ะ เพราะว่าปลามันเป็นชิ้นบางๆเลยค่ะ กะกะประมาณจักสิบนาทีค่ะ เฮาก็มันเปิดเบิ่งกะเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาก็สุกได้ที่เรียบร้อยแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เลี้ยงปลาแล้วแล้วข้อยก็มาเลี้ยงผักต่อเลยค่ะ ผักก็สิแบ่งกันสองพูดเนาะค่ะ แบ่งให้พ่อให้แม่นำพูดนึงค่ะ พอแต่เลี้ยงผักเลี้ยงปลาเรียบร้อยแล้วก็เตรียมถ้าพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ข้อยก็สิไปตำแจ่วเนาะค่ะ แจ่วมื้อนี้ข้อยก็สิเฮ็ดเป็นแจ่วบะเขือเขือค่ะ แจ่วบะเขือเขือบะเขือเทศหั้นล่ะค่ะ กะบ่ได้เอาไปจี้เนาะค่ะ เอาใส่หม้อทอดและน้ำมันเลยค่ะ ง่ายๆค่ะ ก็เอาบักพริกมาตำค่ะ แล้วก็หอมแดงกระเทียมเอามาตำแหลกๆใส่นำกัน ปลาลิ้นปิดปับใส่ไปนำกันจนแหลกละเอียดเรียบร้อยแล้วค่ะ กะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็ใส่บักเขือเขือลงไปค่ะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ ใส่ผงชูรส น้ำปลา น้ำปลาแดกค่ะ ใส่ส่ำนี้เลยค่ะ แล้วก็ซิมรสเบิ่งนัวเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่กระปุกเลยค่ะ ตักใส่กระปุกไว้เวลาเฮากินบ่เบิดเฮาใส่ช้อนกลางเนาะค่ะ เฮาก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ ถ้ากินโดนๆค่ะ แจ่วทุกอย่างที่ข้อยตำนี่ ที่จริงถ้ามันบ่เบิดมันก็เก็บไว้ได้ประมาณ สองสาม มื้อค่ะ แต่ที่จริงก็บ่ได้เก็บดอกค่ะ ก็สิเบิดก่อนเนาะค่ะ ก็สิได้เก็บก็ได้ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ เมนูนึ่งปลาส้มกับผักจุกๆเลยค่ะ แล้วก็ตำแจ่วบะเขือเขือ แจ่วบะเขือเทศหั่นล่ะค่ะ เป็นเมนูนัวๆสูตรครัวจิรพรรณเนาะค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปข้อยจนจบค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามครัวน้อยๆครัวจิรพรรณได้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ